สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะครับหนึ่ง กรกฎาคมสองห้าหกแปด เรามาชมสูตรใหม่ประจำงวดนี้นะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับสามตัวตรงๆ ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกที่สามห้าสองแล้วก็สามเก้าสองนะครับ เลข สูตรนี้นะครับมันได้ชุดเดียวนะครับประกบกัน สองสาม สูตรแต่ได้ชุดเดียวนะครับ ก็ก่อนชมนะครับสูตรใหม่สามตัวตรง สามห้าสอง สามเก้าสอง ชุดเดียวงวดนี้นะครับโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ คุณครับมันเลขบางครั้งเราใช้หลายงวดนะครับมันมักจะชอบหลุดนะครับก็ สำหรับเลขวิ่งนะครับเราก็ให้มาดูชมแล้วนะครับคุณครับมันยังไม่พลาดหลายหลายสูตรนะครับก็ตัวเดียวตัวเดียวเดียวเหมือนกันนะครับเราเลยตัดเอาเลขซึ่งภายในระยะ สามสี่ งวดนะครับตามที่เราได้ให้คุณได้เห็นนี่นะครับออกอย่างนี้แล้วก็ออกอย่างนี้และงวดนี้มันจะได้สามตัวตัวไหนชุดเดียวนะครับก็ลองมาชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ อ่าเลขนะครับที่เรานำมาตั้งนะครับที่จริงมันเอาแค่สามงวดมันเข้าเป็นเลขแต่เราใช้ตัวนี้นะครับมันมันเป็นเลข ร้อยมาลัยเอาเลยนะครับคุณครับเอาง่ายๆถ้าเอาสูตรหนักๆเดี๋ยวท่านก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยตัวสุดท้ายอย่างเก้าเนี่ยมันมาจบที่แปดอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาไปล่างนะครับเนี่ยไปล่างครั้งเดียวนะครับไปล่างครั้งเดียวเนี่ยนะครับมันออกที่เจ็ดแปดตัวบนมันออกที่ตัวนี้นะครับสามศูนย์เก้าก็คือตัวนี้สูตรนี้เราจะใช้ตัวนี้บังคับกับตัวบนนะครับคือให้มันได้เหมือนกันทุกอย่างเลขถ้าเข้ามาก็มาแบบนี้เลยนะครับ มันเป็นเลขบังคับกันนะครับในสูตรนะครับเพราะเราใช้หลายงวดแล้วมันชอบหลุดนะครับตัวนี้อ่ามันขึ้นมาอยู่บนนะครับมันออกที่ศูนย์อ่าสามศูนย์เก้านะครับคุณครับสามศูนย์เก้าอ่าแล้วมาดูงวดถัดมาเลยนะครับคุณครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับอ่าตัวนี้ออกไปที่แปดเจ็ดล่างนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยแปดเจ็ดเลยนะครับ อ่ามาดูงวดถัดมานะครับเราได้อะไรครับ หก เจ็ดครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าเนี่ยคุณครับเนี่ยหกมันก็ต้องจบที่ห้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัวที่เราจะบังคับนะครับตัวนี้มันจะได้บังคับกันแบบไหนนะครับเนี่ยเราปากกาแดงวงห้าไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราค่อยวงสามตัวอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะได้รู้นะครับเพราะเราใช้ตัวนี้มาบังคับกันมันเป็นบรรทัดฐานของเขานะครับคุณครับตัวเนี้ยตัวตัวสุดท้ายตัวเนี้ยนะครับตัวนี้เลยนะครับเนี่ย ดูนะครับ ก็เช่นเคยแล้วครับคุณครับมือไม้ก็สกปรกนะครับเพราะไปดำนานะครับเมื่อสักครู่นะครับก็เริ่มนะครับตอนนี้ ข้าวมันนะครับ เราได้อะไรครับตัวแรกเราได้สามเนี่ยสามนะครับ สี่ ห้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สองเนี่ยนะครับเนี่ยสามมันก็จบที่สองใช่ไหมครับตัวนี้เราเอาตัวนี้เป็นบรรทัดนะครับเนี่ยมันมาอยู่กองกันอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับคือออกที่สามห้าสองนะครับคุณครับแต่ตัวล่างของเรามันบังคับได้นะครับเราก็เลยเออนะครับนำสูตรนี้มานะครับเพราะนี่เห็นไหมครับเนี่ยสามเราวิ่งนะครับสามมันมาจบที่สองตัวนี้นะครับอ่าแล้วล่องที่เขาออกนะครับมันออกกับห้าตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยห้าอย่างนี้นะครับเนี่ยออกไปที่อ่าสามห้าสองนะครับอ่าคู่ของเขานะครับก็คือเราใช้คู่ตัวบนคู่ตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ยังไม่มานะครับเนี่ยตัวนี้เขาก็เอาอยู่ข้างบนทีนี้เราจะใช้ตัวนี้บังคับนะครับเนี่ยเราอาจจะได้แค่อะไรครับสองห้าอ่าเราจะบรรทัดนะครับเพื่อเพื่อชี้แจงให้ท่านรู้นะครับตัวนี้เราก็ลงด้วยสองห้าอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็ต้องลงด้วยเก้าสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเรามาดูพอเราได้อ่าห้าสองนะครับเราก็จะมาพึ่งอ่าใบนี้ของเขาเราเลยนะครับเนี่ยคุณครับเนี่ยห้าสองนะครับถ้าสองห้ามันมันจะไปอีกแนวหนึ่งนะครับมันมีแค่เลขสี่หลักเท่านั้นเองนะครับอ่าชุดตัวนี้นะครับมันเป็นชุดอ่า สามสิบหกตัวนะครับเราได้ตัวเดียวเนี่ยเราตัดออกมาก็คือเหลือสามสิบหกตัวนี่เราจะถูกทุกงวดถ้าหากว่าเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลเลขหามเราไม่ถูกนะครับถ้าเบิ้ลเรียงอย่างนี้เราถูกเลยนะครับเนี่ยหกแปดเจ็ดนะครับงวดนั้นออกตรงๆนะครับออกตรงๆเลยนะครับถ้าเบิ้ลเรียงออกอย่างนี้เราถูกเลยนะครับถูกตรงนะครับเราก็ต้องพึ่งตัวช่วยใช่ไหมครับเนี่ยเราได้ห้าสองนะครับทีนี้สามมันอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเนี่ย มันก็ออกไปที่ อ่าสามห้า สองนะครับเนี่ยเราใช้ตัววิ่งของเขานะครับอ่าแล้วมาดูงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับที่มันออกอ่าสามสองเก้าเราจะใช้ตัวนี้นะครับมาดึงกับใบเมื่อสักครู่ของเรานะครับเป็นใบอัจฉริยะอีกใบหนึ่งนะครับตัวแรกนี่เราได้อะไรครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยคุณครับเนี่ยมันตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเก้าเนี่ยเรานับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมครับเนี่ยเจ็ดเป็นอ่าเก้าเป็นตัววิ่งนะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยเราจะได้ตัวไหนก็ช่างมันนะครับเรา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 เอาเอาใบนี้เรามาดึงนะครับถ้าว่าสูตรตัวนี้นะครับมันยังเดินต่อนี่นะครับเรามีโอกาสเลยนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตกันนะครับพอสมควรเลยนะครับอย่างนี้นะครับอ่าเราอาจจะว่าเก้าศูนย์หนึ่งสองอะไรเงี้ยเราไม่ต้องสนใจนะครับเราเอาเก้าสองเป็นยืนบรรทัดฐานแล้วก็มาดูตัวนี้นะครับที่เราเอาเลขล่างมาทำนี่นะครับมันได้เก้าสองจริงหรือไม่จากตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำก่อนนะครับแล้วจะนับให้ดูนะครับ เราได้อะไรครับ ศูนย์หนึ่งเนี่ยสองใช่ไหมครับเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยสองมันคือชนตัวนี้นะครับแล้วมาดูตัวล่างเราได้เก้าสองจริงหรือไม่นะครับ สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเนี่ยนะครับมันเป็นหน่วยสิบอ่านะครับแล้วเราก็ต้องมาพึ่งใบของเรานะครับเมื่อสักครู่นะครับคุณครับเนี่ย เนี่ยบางครั้งนี่เราหาไม่เจอเลยนะครับสามแล้วก็สามอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราได้เก้าสองใช่ไหมครับเนี่ยเก้าสองก็คือห้าสองกับเก้าสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือสองเก้าก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นสองเก้านะครับสองเก้าเราเราอ่ามันก็มีแค่สี่หางนะครับมีแค่สี่ชุดเองนะครับทีนี้เรา ได้เก้าสองแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาหลักร้อยเขาเลยเนี่ยครับเนี่ยมันมีอยู่นะครับเนี่ยหนึ่งเก้าสองกับสามเก้าสองแล้วก็ห้าเก้าสองแค่นี้เองนะครับสามหลักแค่นั้นเองนะครับถ้าหากว่าเลขมันจะเข้าตรงของเขาทันทีเลยนะครับมีเลขอยู่สามหลักนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเราก็ต้องพึ่งตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้มันได้แล้วนะครับเนี่ยสามมันอยู่ตรงนี้นะครับบางทีเราหาไม่เจอเราไปเอาสูตรอื่นมาผสมมันก็ลำบากนะครับอ่าทีนี้นะครับเราก็มาดูทางวิ่งของตัวเลขของเราสำหรับงวดที่เราจะมาลุ้นกันนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดนี่นะครับ อ่าเราเริ่มเลยนะครับเราได้อะไรครับ เจ็ด แปดนะครับเก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยบางท่านเราก็อาจจะคิดว่าสามมันจะไม่น่ามาแล้วนะครับเพราะดูสูตรนี้แล้วมันบังคับอาจารย์ก็เลยต้องย้อนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับสาม สามมันมากับหกอีกแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูตัวล่างเรามันได้อย่างนี้ไหมครับเนี่ยเนี่ยห้ามากับสองนะครับแล้วก็สองมันมากับเก้าอย่างเงี้ยนะครับเราจะจับชุดตรงของเราออกมาเลยนะครับเราได้อะไรครับ สี่ ห้า หกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยงวดนั้นหกตัวนี้นะครับไม่มานะครับเนี่ยไม่มาทีนี้เขาเริ่มนะครับล่างเขาออกอย่างนี้นะครับเก้าแทนหก หกแทนเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราได้หก หกมากับอะไรนะครับก็ต้องมากับตัวล่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ อ่าแล้วก็มาดูหกมากับอะไรครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยหกมันมากับสามนะครับมันมาด้วยกันแบบตัวบนเลยนะครับเลขมันบังคับสูตรกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับสาม หก อ่านี่นะครับสาม หกแล้วก็ตัวนี้มันก็ต้องหก สามใช่ไหมครับเนี่ยหก สามเนี่ยมันบังคับกันอย่างนี้นะครับคุณครับเนี่ย อ่าดูดูดูเช่นอย่างตัวนี้ก็ได้ครับดูดูตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้สองห้านะครับแต่อ่าตัวนี้มันจะห้าสองตรงใช่ไหมครับเนี่ยห้าสองตรงคือเขาสับบนกันนะสับเอาตัวนี้ไว้หลักสิบหลักหน่วยแค่นั้นเองนะครับแต่เราได้ใบอ่านี้เรามาบังคับเราก็เลยอ่าดีใจเลยนะครับดีใจเลยนะครับสูตรของเราตัวนี้มาบังคับนะครับเราจะหาหลักร้อยได้ง่ายๆเพราะมันมีแค่สามตัวแค่นั้นเองนะครับก็อย่างงวดนี้เราได้เนี่ยถ้าตัวนี้เขาออกอ่าตัวไหนจะออกตรงครับท่านว่าหกสามออกตรงอ่าหรือจะสามหกออกตรงนะครับเขาเขาสับอย่างนี้นะครับตัวนี้มันห้าสองใช่ไหมครับพอห้าสองเสร็จแล้วนะครับมันก็มาเก้าสอง เก้าสองเสร็จแล้วนะครับ มันสามหกหรือหกสามแค่นั้นเองนะครับเราก็มาจับสองตัวเอาไว้เลยนะครับสองตัวไว้เลยนะครับถ้าเขายังออกอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันย้อนเราต้องสังเกตตัวไหนครับสังเกตตัวนี้ไงครับเนี่ยเนี่ยสี่ เห็นไหมครับเนี่ยสี่ตัวนี้สามหลักร้อยงวดนี้สี่ตัวนี้ก็ต้องหลักร้อยเพราะเก้ากับสี่เรามาตัวหนึ่งนะครับเก้ากับสี่มาจากชุดไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับอ่าจะทำให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราจับหลักของเราก่อนนะครับ อ่าเราจับหลักของเราก่อนนะครับอ่าดูดูนะครับ เก้า เก้ากับสี่ของเรานะครับเดี๋ยวกระดาษแผ่นใหม่มาเลยนะครับจากจากตรงนี้นะครับเนี่ยเก้ากับสี่ เนี่ยเราได้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเราได้อะไรครับเนี่ยอ่าเก้าสามนะครับอ่าเอาสามเอาสองเอาสองเอาเก้าเอาสามอย่างเงี้ยนะครับเราเอาตัวนี้มาบังคับเลยนะครับก็คืออ่างวดนั้นมันออกแปดแปดนะครับตอนที่จะออกสามเก้าอ่าสามศูนย์เก้านี่ครับแปดแปด แปดแปดนะครับแปดแปดแล้วก็เลขท้ายศูนย์หกนะครับงวดนั้นมันศูนย์หก เราได้หกนะครับได้สี่อ่านะครับทีนี้มันหกกับศูนย์มันออกตัวหนึ่งมันออกศูนย์นะครับเนี่ยออกศูนย์สามตัวนี้นะครับเนี่ยออกที่ศูนย์สามอ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับมันศูนย์เก้ามันออกที่เก้าออกสามศูนย์เก้านะครับเราศูนย์เก้ามาแล้วเลขท้ายงวดนั้นมันออกแปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดเราได้แปดกับหกนะครับทีนี้เราจะได้หกกับสามเนี่ยมันก็ออกสามนะครับเนี่ยสองสามเห็นไหมครับเนี่ยสองสาม สองสามแล้วก็งวดถัดมานะครับที่มันออกห้าสองห้าสองเลขท้ายสองศูนย์ เจ็ดกับสองนะครับเจ็ดกับสองเราได้เก้ากับสองเนี่ยคุณครับมันมาสองตัวเลยนะครับเนี่ยตัวบนเราเก้านะครับมันก็ครบเห็นไหมครับเนี่ยเก้าสองสามเลยนะครับงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกันอย่างระทึกนี่นะครับเก้าสองศูนย์หกตัวเดิมเนี่ยนะครับเขาวางไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเราได้เก้าเราได้แปด เลขเราจะต้องออกที่เก้ากับสี่นะครับถ้าเก้าไม่มานะครับมันเหลือสี่ตัวเดียวนะครับเนี่ยสี่ตัวเดียวนะครับเพราะระหว่างเก้ากับสี่งวดนี้นะครับเขาจะมาเกาะคู่กัน เราก็ไม่ทราบเลยนะครับคุณครับก็ลองลองดูนะครับแต่มันไปบังคับกันแล้วนะครับตอนนี้มันสี่สามเลยนะครับเนี่ยสี่สามเลยนะครับเลขตัวนี้นะครับเราก็มาดึงหาในใบอัจฉริยะของเรานะครับใบนี้เลยนะครับเนี่ยใบนี้เลยนะครับเนี่ยใบนี้นะครับมันได้ตัวเดียวนะครับได้ตัวเดียวงวดนี้นี่ไงครับเดี๋ยวอาจารย์จะแต้มสีเข้าไปหน่อยนะครับเพราะอาจารย์เขียนไว้สิบกว่าปีแล้วนะครับเนี่ยเขียนขึ้นมาตั้งแต่ที่มันมันเลอะเทอะไปหมดเลยนะครับคุณครับเนี่ย สี่ นะครับหก สามนะครับเนี่ยตัวตรงเขาเลยนะครับเนี่ยสี่หกสามเลยนะครับก็อย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยสาม สามขึ้นหลักร้อยนะครับเนี่ยสาม ห้าสองใช่ไหมครับเนี่ยสามห้าแล้วก็สองตัวนี้นะครับ อ่ามันบังคับด้วยตัวบนด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยสองห้านะครับสามอยู่ตัวตัวที่สองนะครับสองแล้วก็สามห้าอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาสูตรนี้มาบังคับเห็นไหมครับเนี่ยอย่างงวดที่แล้วเนี่ยครับเราหาสามตัวนี้อาจจะหาไม่เจอแต่เอาหลักนี้มาจับนะครับมันก็ได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยสามเดี๋ยวเขียนใหม่หน่อยนะครับ สาม เก้าสอง ท่านที่แคปเอาไว้ใช้แล้วก็มีแล้วก็คงจะเอามาดูนะครับคุณครับเพราะอาจารย์ให้ตั้งแต่อาจารย์เริ่มทำคลิปใหม่ๆเลยนะครับสูตรตัวนี้นะครับ อ่านะครับก็แบบนี้เลยนะครับงวดนี้ก็ขอให้เขาออกตัวนี้ด้วยนะครับเพราะมันบีบกันตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยนี่สี่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยสี่แบบเดียวกับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะถูกตรงในงวดนี้นะครับ ก็สี่หกสามเลยนะครับสามห้าสองเห็นไหมครับเนี่ยสามห้าสองสามเก้าสองงวดนี้สี่หกสาม อ่านะครับก็เขียนตรงนี้เลยนะครับ สี่ หก สามนะครับก็มันได้ชุดเดียวนะครับสองสูตรที่มาประกบกันอย่างนี้นะครับคุณครับก็ขอให้มันอ่านะครับ เดินต่อกันแล้วกันนะครับเพราะมันเริ่มเข้า ชุดนี้ชุดนี้นะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับ ก็ตัวเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มันเป็นเลขแบบนี้นะครับไม่ทราบว่านะครับจะถูกใจหรือไม่นะครับถ้าหากว่ายังไงไม่ถูกใจก็นะครับคุณครับก็ปล่อยผ่านนะครับชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับเพราะสูตรเรานำมาบังคับกันได้แบบนี้นะครับตัวบนนะครับมันสองห้านะครับ อ่าแล้วก็งวดถัดมามันก็เห็นไหมเก้าสองก็สองเก้าตัวบังคับเขานะครับเนี่ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยสองเก้าเก้าสองตัวนี้หกสามเลยนะครับมันถ้าเขาทำตัวนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเลขมันเข้าล็อกโหราศาสตร์อะไรเราก็ไม่ทราบหรอกนะครับอาจจะออกอย่างนี้ก็ได้หรือจะยังไง <laughs> ก็นะครับ โปรดได้พิจารณานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะนะครับเอาเลขตัวนี้มาให้คุณได้ชมอันที่จริงอาจารย์ว่าจะเอาตัวนี้ชุดนี้นะครับไว้ทำเป็นช็อตเด็ดนะครับเป็นช็อตเด็ดนะครับแต่เราก็มาเริ่มออกวันนี้เลยนะครับเผื่อให้ท่านเอาไปเป็นแนวทางนะครับคิดและตัดสินใจเพราะเลขมันออกไปก็หลายชุดแล้วนะครับก็ไม่ทราบว่าชุดไหนมันจะอยู่ชุดไหนมันจะไปนะครับก็ลองลองดูนะครับเอาลองไปทำดูนะครับง่ายๆเอาเลขมาบังคับกันนะครับถ้าไม่บังคับกันโดยมากเราถูกยากเลยนะครับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ